ถ่ายรูปกัน นี่วันนี้พายายไปกินหมูกระทะฮะโฟโต้เฝ้าบ้าน ไป หนามาเดทกับยายสองคนฮะเอ้ยแกง ไปกินข้าวกันฮะมื้อเย็นกับยาย โอ้ย
บ่เอาเห็ดมาติลูกติ
ไม่มีเห็นแต่ก็มี
เห็ดเห็ดเข็มนั่นน่ะ
โอ้ยเคี้ยวไม่ขาด ยายจะกินเห็ดเข็มซะแล้วฮะ
มันจังแซ่บ
น่ามีกุ้งยายตรงนั้น มีปลายายตรงนั้นนะยายกินเป็นต้มนะฮะ อันนี้หมูผมกินบ้างแล้วก็จะกินเป็นต้มนะจะได้ถนอมฟัน ต้มวุ้นเส้นมีผักให้ยายมีกุ้งบ้างเล็กน้อยนะ มาเนี่ยสองคนฮะ ไปห้าทุ่มเจอกัน เอ้ยยิ้มเลยน้ำจิ้มถูกปาก วันนี้มาเดทฮะอะไรกับยายตื้น กินอิ่มแล้วฮะวันนี้พายายเลาะมากินหมูกระทะกันสองคนเงาเงา นี่อยากกินอิ่มสบายใจ ได้เนื้อมาฝากโฟโต้ด้วย
นี่ยังก็รู้ละ
ไป แต่งงไปกลับบ้านกันไปนอนแล้ว